อเลอร์สบายดีไปเอฟซีฮะอเลอร์สบายดีสบายดีเอฟซีกะเรียกร้องหาขนาดเออบุญบ้านเฮามีเตะบานเนาะบ้านใดก็บ้านใดก็นิฮัน โอ้ยไปแล้วเอาสิใบเสียวบอลในกลางสนามเลยบ้านใดก็บ้านใดเนาะอันอนี้ไใจ่อยมันบุม เซียเฮากระไดอะแม่ฮ่ากองเสียกันหลวงหลายพายมากอเลอสบายดีอเลอสดีเอฟซีสบายดีอ๋อมาทางนี้แน่เพื่อนเบานะอ้าทักทายเอฟซีก่อนพี่น้องเลยอาเลอรสบายดี ลิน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 แม่ลินแม่มันหย่งอันนี้นะก orn มันจางแล้วอันนี้ฮันพวกหัวมนาคุ้งเลยอันนี้ก็ไอ้เฮียนาคานะหรือเฮียนาคานี่เองชายาเออชายานะเออ พี่มัดบ่ซุนพ่อเคยซ่อกหาชื่เจ้าบ่เห็นเลยชืเจ้าพากันอยู่พี่มัดบ่แม่แล้วจ้าเจ้ามีอะไรเจ้าจะซื้อเบียร์ให้ปุ๊บใช่ไหมเจ้าหอดหิวมากเลยนะนี่เซนแล้วนี่นะเซนแล้วนี่เซนแล้วนี่จะลงแดงแล้วใช่ไหมลงแดงแล้วลงแดงแล้วบ้านใดก็บ้านใดนะพันเตบ้านนะ